แต่สองต่อหนึ่งครับจีนอุดรเสิร์ฟ บอลน้อยเปิดซ้ายครับชงสวยงามเสี่ยยะโป่ง เหลี่ยมนี้เจ้าจีนอุดรแลกข้ามหัวกับเสี่ยยะนะครับ หนึ่งต่อสอง บอลน้อยเสิร์ฟจุดพูมาครับบอลอุดรชงสวยงาม
เปลี่ยนเสิร์ฟนะ เสิร์ฟสีเหลืองแล้วก็บอลสักดาเป็นชนะบอลสักดาจังหวัด อะไรนะสกล นะครับสกัดเข้าหลังสนาม แต้มสองต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่ง โอ้โหเสี่ยยะมงลูกนี้เกือบติดเกี่ยวเจ้าจีนอุดรครับ
บอลเขาเปลี่ยนสีก็ถือว่า เป็นตัว ทำที่มีน้ำหนักใน แต้มหนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองบอลน้อยบะขามเสิร์ฟครับ บอลอุดรเปิดสวยชงสวยงามครับ
ตอนนี้เปลี่ยนเซิร์ฟ ผู้ชนะเป็นอัตราตัวเอกเสิร์ฟตี
สวัสดีคุณปฏิภาณครับผม
ที่แต่สมุทรปราการตัวขุนต้นมาป่าหลังจากนั้นเป็นไทยย้ายมาขามเจอกับน้องมอสและก็เป็นคู่เอก
บอลน้อยจับคู่กับเสี่ยยะครับส่วนจีนอุดรจับคู่กับเจ้าบอลอุดรครับ สองต่อหนึ่งจีนอุดรเสิร์ฟ บอลน้อยชงห่างครับยอดโอ้โหจีนอุดรรับหลังเท้าข้ามครับ
แต่
เหลี่ยมนี้จีนอุดรกับเสี่ยยะและข้ามหัวแปรนะครับ
สิบสามแต้มเกมมาจะไม่ชิงแสน แต้ม หนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองบอลน้อยบะขามเสิร์ฟ ลูกนี้เจ้าบอลอุดรชงห่างครับ แมนยูคาบานอีกแล้วครับ
สองต่อสอง
สองเท่า บอลอุดรเปิดสวย ชงห่างครับ บอลน้อยเปิดซ้ายได้ครับ ชงล้นมาจีนอุดรเล่นเองครับ ยังอยู่บอลน้อยยังทันครับเสี่ยยะแก้ไขมาก่อน บอลน้อยเปิดซ้ายได้ชงมาสวยงาม โอ้เสี่ยยะหยอดไม่ข้ามครับ
ใจเย็นเยอะ
สวัสดีคุณสุชาติครับผม
เจสุริยา
แชร์แล้วครับขอบคุณมากๆครับ คู่เอกนะครับเก่งบอลบะขามโรเบิร์ตบะขาม
แต้ม
เจอกับทางด้าน เจ้าตะแล้วก็เจ้าหนึ่งขุนโจรครับ โอ้เสี่ยยะมงดีครับ
เปลี่ยน ตัวชมเธอทีนะครับเสื้อสีแดงก็คือเจ้า วันสงกรานต์นะครับ จากสมาธิเรียนหลังสามของเราตัว
สวัสดีคุณโยธินครับผม
แต้มสองต่อสอง
สองเท่าบอลน้อยเสิร์ฟ ชงห่างครับ โอ้บอลน้อยรับสบายครับ
เสียยะเสือแบบนี้มันน้อยตลอด
ขนโจรกับพี่ยันใครชนะครับ เป็นทางด้านเสี่ยยันเอาชนะไปขาดลอยครับ
เกมข้ามหัวสำคัญที่ตัวชมนะ
สิบสามต่อห้าครับ
กันต่อ เอ้า เส้นใจสิบสามแต้มครับสาม
สามต่อสองบอลน้อยเสิร์ฟ บอลอุดรชงห่าง โอ้ เอาอีกที ล้นครับ
ว้าว
จีนอุดรฟาวครับ จังหวะมงแต่ละครั้งนี้จีนอุดรถึงกับหันมามองหน้าเจ้าบอลอุดรเลยครับ
เปลี่ยนเซิร์ฟ สอง
สวัสดีคุณออส
สามต่อสอง
เอส เอส เค ครับผม
อาสี่ขออภัย
สปปแก้วครับพี่สวัสดีมอสไม
พอ เดียวเพียงต้องเปิดเดียวแล้วครับ
คู่เอกยังไม่เตะนะครับ
เอ้า
อีกสองคู่ครับ
สี่สี่สักครู่เขาได้นักกีฬาสักครู่เสียยะยังไม่พร้อมนักกีฬายังไม่พร้อมนะเสียยะออกตัวอยู่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับขออนุญาตสูบยานะครับผมไม่ไหวแล้วครับ
เราไม่ได้ออกตัวแข่งนะสอง สี่ต่อสอง
บอลน้อยเสิร์ฟมาบอลอุดรเปิดได้ชงห่างอีกแล้วครับ บอลน้อยเปิดหลังเท้าซ้ายไม่อยู่ครับ
เปลี่ยนเซิร์ฟ ตัวชงของอุดรที่ ยังเดิน
สวัสดีคุณพัชราพร
ที่รู้ หลังสาม
สวัสดีคุณปาปลา
หน้าที่นะครับเป็นตัวชงเดี่ยวอยู่ได้ดี
สวัสดีคุณนุสรณ์
อ้าวพร้อมสองต่อสี่
สองต่อสี่ บอลน้อยโอ้โห ไวจริงๆครับ
อ่าพร้อมแล้วนะครับ
สวัสดีคุณชัยนรงค์ครับ สวัสดีโชคบ้านนาครับผม สวัสดีคุณนฤพงศ์ครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ แต้มนะครับ สี่
คู่เอกข้ามหัวครับชิงเงินรางวัลอยู่ที่หนึ่งแสน บอลอุดรเปิดชงสวยแล้วครับ ตีดเกี่ยวหลังเท้าซ้ายครับ เอายังอยู่ ยังอยู่ครับยังไม่เสียครับบอลน้อยชงซ้ายเสียยะแปร บอลอุดรชงใหม่อีกทีมงดีครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
สบายดี
เปลี่ยนเสิร์ฟหลายกาจมากขึ้นเลยนะ
สายทอง
ไม่ใช่แต่ตกนะ อ่าถ้าแต่ตกผมจับทางให้นะ อ้าวขอคือเกมครับ สองต่อสี่
แต้มสองต่อสี่จีนอุดรเสิร์ฟ บอลน้อยเปิดซ้ายไม่ดีเท่าไหร่ครับ ชงห่างเสียยะแปรไม่ข้ามครับ
ก็ที่นักกีฬาต่อ ไม่มีอะไรนะมีว่าไป ยังทรงๆอยู่นะครับ พร้อม แต้มสามต่อสี่
สามต่อสี่ครับจีนอุดรเสิร์ฟหยอด บอลน้อยยังชงสวยครับ ติดเกี่ยวไม่อยู่ครับ
ฝั่งอุดรก็จะได้เปรียบ ว่าจะทีมนู้นยืนสอง สี่ต่อสาม
สี่ต่อสาม <coughs> บอลน้อยเสิร์ฟ จีนอุดรเปิดสวยครับ
เป็นเซิร์ฟ จบจากคู่นี้นะคู่ต่อไปจะเป็นคู่เอกคู่ที่หนึ่งนะครับ น้องตูนจบฟอร์มจากสกลนครเจอกับคุณเจริญป่า
มีคนซื้อมากไหมคะ
กับคุณเกมครับ
แฟนหนูไปดูจักแท้บ่แท้โอ้
สามต่อสี่
<laughs> เดี๋ยวผมให้ประกันกรรมการประกาศหาให้ครับ
ตะกร้อออก เปียเซอร์
ชอบมากติดตามทุกวันขอบคุณมากๆครับคุณสายทองครับ
พร้อม แต้มสี่ต่อสาม
สี่ต่อสาม บอลอุดรชงห่างครับ โอ้โหบอลน้อยเปิดสบายครับอย่างนี้จะเรือแล้วครับโอ้เสียยะมงออกครับ
เพียงเธอ โอ้ แต่ว่าแบบ อ๋อ สามต่อสี่ ที่บ้านเราต้องสามแต่ เอาละเสียสุภาพอยู่ใน
สวัสดีคุณนพดลครับผม
ทีนี้
สวัสดีชื่อทูมัตเตอร์ครับ
ถ้าเท้าโดนเสื้อแล้วมันเกาะกลางแนวสีที่แบบนี้ตัดสินได้ผิดพลาดด้านที่จับ
สวัสดีก่อนเจ้าครั้งสุดท้าย สวัสดีคุณซี
อย่าโดนเลยเพราะว่าจริงๆจะ
โอดี้ครับผมสวัสดีคุณสมนึก
จากเสา แล้วก็
ฝั่งทางด้านบอลน้อยเป็นต่อครับ
เอ้าพร้อม สี่ต่อสี่
สกอร์อยู่ที่สี่เท่า บอลน้อยเปิดขวา ชงห่างครับ ติดเกี่ยวหลังเท้าเจ้าจีนครับ เสี่ยยะเปิดซ้ายล้นมาครับ บอลอุดรชงสวย บอลน้อยเกี่ยวหลังเท้าซ้ายได้ครับชงล้นจีนอุดรเล่นเองไปใส่มงไปใส่ยังอยู่โอ้บออยู่ครับ
ชนะเลย
สวัสดีคุณสามารถนาคพินครับ
ไม่ยอม ไม่ยอมแพ้
อยากให้มาจัดที่สปป.ลาวครับ สวัสดีคุณรพีพัฒน์ครับผม สวัสดีคุณวิษณุครับ หน้าเสียอยู่ทางด้านบอลน้อยบะขามนะครับ
ทาง
สวัสดีคุณน้อยน้อย
ต่อ
ห้าต่อสี่จีนอุดรเสิร์ฟหยอดขวาพิงเน็ต บอลน้อยยังอยู่โอ้โหเสี่ยยะมงดีครับ
น้องบอลน้อย แม่ดีสุดผิวจริงๆนะครับผม
สบายดีคุณแป้น
พร้อม สี่ต่อห้า
สี่ต่อห้าครับบอลน้อยเสิร์ฟ บอลอุดรเปิดสวยชมสวยงามครับ
เปลี่ยนทรง
หมดปัญหาเรื่องฝนสวัสดีคุณอุทิศครับผม
สิบสามแต้มจีนมาพร้อม แต้ม ห้าต่อสี่
บอลน้อยเปิดซ้ายแตกครับ
เจนบอลได้แต้ม
สวัสดีคุณอภินยูครับ
โอ้โหเรื่องเสีย
เสียดายศรีสะเกษไม่ได้จัดรายการแบบนี้ไม่งั้นได้เจอแอดแน่ครับ <laughs> ถ้ามีตะกร้อมันๆอยู่ที่ไหนแอดมินก็ไปครับผม
หกต่อสี่
หกต่อสี่จีนอุดรเสิร์ฟ บอลน้อยก้มเปิดหัวได้ครับชงห่างครับ โบงออกไปเยอะครับ ตอนนี้ฝั่งทางด้านจีนอุดรเป็นต่อแล้วครับ
ได้แต้ม
สวัสดีเชอรี่นัทเหลี่ยมนี้เจ้าจีนอุดรแลกข้ามหัวก็เสียยะครับ
เกมนี้ถ้าจะคะแนนนำไปต่อเนื่อง
สวัสดีคุณเฉลิมชาติ
พร้อมครับ
สวัสดีคุณแมนโทนี่
เจ็ดต่อสี่
เจ็ดต่อสี่ จีนอุดรเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
สิบสามแต้มเกมนี้สกอร์มาถึงที่ตามเจ็ดต่อสี่นะครับพร้อมครับ
เจ้าบอลน้อยไม่ให้เสียยะออกมารับครับขอรับลูกเสิร์ฟคนเดียวครับ
สี่ต่อเจ็ด
สี่ต่อเจ็ด บอลอุดรเปิดไม่ดีครับชงซ้ายห่าง โอ้โหลูกนี้จีนอุดรมงทิ้งไปเลยครับ ตอนนี้จีนอุดรเริ่มจมแล้วครับ
ลง ส่งต่อ ห้า
มาสปปในพีถ้ามีโอกาสแอดมินไปแน่นอนครับ โอ้ลูกนี้ โมงมีปีกก็โมงไม่ได้ครับลูกนี้ครับ จีนอุดรเอามือค้ำแอลแล้วครับ สวัสดีหนุ่มน้อยริมมูล ตอนนี้เสียอีต้องประกบแล้วครับ
โอเค มาเชียร์ที่ครับผม มาเองแล้วก็
เบิงอยู่เด้อบาไพขอนแก่นสวัสดีคุณสังวานครับผม
ชกกันนะคือเข้าสนามเลย ถ้าคือหูมองไม่เห็นผมเห็นเองนะครับตัวเองนะอ่ะ
ชมเกมกันต่อครับ หกต่อเจ็ดครับ บอลน้อยเสิร์ฟ จีนอุดรขอลากเองครับชงห่าง เสี่ยยะยังเปิดได้สวยครับบอลน้อยชงสวยงาม อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ
เสียสุพรรณ สามคะแนนติดและเสียสุพรรณติดพื้น
ครูเอกไผ่ครับแอดครูเอกบอลน้อยเก้งบะขาม แล้วก็โรเบิร์ตครับเจอกาค่ายขุนโจรครับ บอลน้อยเสิร์ฟเจ็ดเท่า บอลอุดรเปิดสวยชงห่างครับ โอ้โหบอลน้อยเกี่ยวหลังเท้าไม่อยู่ครับ เอฟ ซี จากสวรรณเขตสปปครับ สบายดีคุณอนุชา
เจ็ดต่อเจ็ด
สกอร์อยู่ที่เจ็ดเท่าครับ จีนอุดรเสิร์ฟ เสิร์ฟหยอดขวาครับลูกออกครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ถ้าผู้ชมที่รับชมอยู่ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
เจ็ดต่อเจ็ด
แต้มอยู่ที่เจ็ดเท่าครับบอลน้อยบะขามเสิร์ฟ อ้าวลูกนี้จีนเอ้ยเจ้าบอลอุดรเปิดเสียครับ
เอาละ มาเก๋า ของแก่นอุดรนะแปด
สบายดี ครับพี่มาเรียนล้าวบ้างนะครับโอเคครับผม บอลอุดรชงห่างครับ โอ้เสียยะเปิดหลังเท้าได้ครับโอ้บอลน้อยยกทิ้งไปเลยครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เสียดายจังหวะเกี่ยวหลังเท้าสวยๆของเสี่ยยะครับ
เสิร์ฟเรียงลงไป ถ้าเป็นพี่ก็ส่งลูกนี้แน่นอนนะลูกยกเลยเนี่ย
คู่พี่เสือแว่นใครชนะครับพี่เสือแว่นแพ้นะครับ
เอา เข้าที่ครับ แต้ม
แพ้ด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบครับ
ต่อแปด
แต้มเจ็ดต่อแปด บอลน้อยเปิดซ้าย ชงห่างครับ จีนอุดรโอ้ย ยังอยู่ครับแปรข้ามไปก่อน บอลเปิดหัวลูกแรก ชงห่างอีกแล้วครับ เอาละครับบอลอุดรเปิดได้แล้วชงสวยงาม อย่างนี้ไม่เหลือครับ
ทีมงานอุดรหลังสาม
ทาง YouTube ได้ไรบ่ครับบ่ได้ไรครับผมทาง YouTube เอาไว้ลงคลิปครับผม
รีบมานะ โม่นี้ก็รีบมาที่เสิร์ฟของทั่วไปเชียร์มา โอ้ ของต่อ แป
สวัสดีคุณอนุชา บอลน้อยเปิดหัว โอ้เสี่ยยะมงออกไปเยอะครับ
จีนอุดรจะเจ้าบอล
คนอุดรสู่เขาเด้อ โอมือนี้ เอฟ ซี ทางอุดร มาหลายครับผม
มาเยือนผู้บุกเกียร์แล้ว
แชร์แล้วครับติดดาวครับสวัสดีคุณเติบ
สาม ทางสนามนะครับขอบคุณทีมอุดรที่เข้ามาร่วมชมร่วมเชียร์และสามกีฬาพร้อมครับ เก้า
เก้าต่อแปดครับจีนอุดรเสิร์ฟ บอลน้อยชงห่างอีกแล้วครับ เอาบอลอุดรเปิดได้ชงสวยงาม บอลน้อยเกี่ยวซ้ายยังอยู่ครับ เสี่ยยะมงแค่ข้ามมาจีนเปิด อีกทีบอล เรียบร้อยหรือเปล่ายังอยู่ ยังอยู่โอ้โหไม่อยู่ครับ
โอ้โห
สวัสดีแล้วแต่มดครับ
จุดโทษต่อสองครั้งลงเซฟ
ต้องยอมรับเกมเกี่ยวของบอลน้อยจริงๆครับลูกเมื่อสักครู่ครับ
เปิดได้
ยังคู่คีสูสีกันอยู่ครับ แปดต่อเก้าบอลน้อยบะขามเสิร์ฟ บอลอุดรเปิดสวยชงสวยงามครับ แอดสู้ได้นะครับข้ามหัวสองทีมนี้ <laughs> แอดเดินยังลำบากเลยครับ
เก้า
สวัสดีโจเฮา บอลน้อยบอลน้อยยังเปิดซ้ายได้ครับ โอ้จังหวะจีนอุดรเสิร์ฟพลิกเน็ตดีแล้วครับบอลน้อยยังเปิดซ้ายได้ครับ สวัสดีคุณสันติโลโซ
แต้ม
แปดต่อเก้าบอลน้อยเสิร์ฟ บอลอุดรชงล้นครับ ยังอยู่ครับยังไม่เสียครับ เสี่ยยะเบิ้ลเป็นหรือเปล่า
โอ้เดี๋ยวลายแดงสักครู่ แต่ก็ออก
โอ้เสี่ยยะมงออกครับ
พอเสียให้กรรมการก่อน
แข่งขันกันที่สนามอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับผม
สีแดงแทนเสียง นี่คือแบบว่าตะกร้อสายแพทย์
คู่ต่อไปครับฟอร์มบิวทอบอ เจอกับทีมงานขุนโจรครับในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีตายครับ บอลน้อยเปิดหัวได้ โอ้โหเสี่ยยะมงไล่เส้นได้ดีครับ
โค้ช โค้ชทวง
เสี่ยยะสุพรรณใช่ไหมครับใช่ครับผม
อ่านักกีฬาก็ด่าโค้ชทวงเอาเอา แปดต่อเก้า
แปดต่อเก้าบอลน้อยเสิร์ฟ บอลอุดรเปิดสวยครับชงห่าง โอ้โหจีนอุดรมงเล่นทางได้ดีครับ
จะเตะเข้าแล้วมาทุกรูปแบบ
สวัสดีคุณ จ้อนสวนผักครับผม
โค้ชทวงไป
สวัสดีคุณมอส
นะ
คู่ต่อไป คู่ต่อไปนะครับค่ายขุนโจรเจอกับทีมงานทบครับ ล้อเบิงครูตีหัวบอลเนนอนง่ายอีกแล้ว บอลน้อยเปิดสายสวย ชงล้นครับบอลอุดรชงไปจีนอุดรมงดีครับ
สามแปด สิบทางครับตำรวจที่ คุณนะครับ ไปฮะตะกร้อสิบสองแต้ม
วัดซันแบ็คใครชนะครับวัดซันแบ็คชนะครับผม
แต้ม สิบ ต่อแปด
ลูกนี้จีนอุดรเสิร์ฟออกครับ กาญจนบุรีชัดเจนครับสวัสดีโอกาว มิงกาลาบา แปดต่อสิบครับบอลน้อยบะขามเสิร์ฟ บอลอุดรชงสวยงามครับ สวัสดีคุณมานพครับผม สวัสดีคุณขัตตี
คนสวยจริง
สิบต่อแปด บอลน้อยเปิดลูกแรกสวยครับ ชงห่าง จีนอุดรเกี่ยวได้ครับ ลากเอง ยังอยู่ครับ เสยยะยอดเจ้าบอลอุดรเห็นแล้วครับชงไปอีกที เอาจนได้ครับ สวัสดีคุณวิเชียน สวัสดีสอโจโก้ครับผม
เอา พร้อม
ค่ายขนโจรต่อขอนแก่นสามสองใช่ครับผม สิบเอ็ดต่อแปด บอลน้อยเปิดลูกแรกสวยครับ เอาติดเข่า บอลน้อยเปิดซ้ายได้ครับชงมาอีกที ยังอยู่ โอ้โห วันนี้ค่ายอุดรเข้าวินไปแล้วครับหนึ่งเกมครับ
ปกติทีมเลยนะฉายาเขาคือปีศาจแดง
สิบสองต่อแปด ติดเกี่ยวครับจีนอุดรลากเอง เกมครับสรุปผลการแข่งขันครับ ค่ายอุดรเอาชนะ บอลน้อยแล้วก็เสี่ยยะไปได้ด้วยสกอร์สิบสามต่อแปดครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามเพจไปด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ